สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่1สิงหาคมถึง15สิงหาคม 2568นะคะอาจารย์ขอขอบคุณทุกการติดตาม ทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเราจะเริ่มต้นการอ่านพื้นฐานดวงภาพรวม ด้วยพลังงานไพ่คู่บุญนะคะ ก็ท่านจะอธิษฐานจิตขณะที่อาจารย์สับไพ่ก็ได้นะคะอาจารย์ได้ตั้งจิตอธิษฐานไปแล้วนะคะถ้าเป็นเรื่องราวดีๆก็ขอให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านแบบโดยเร็วเลยนะคะ พลังงานไพ่ของชาวกรกฎนะคะ โอ้โหกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆของชีวิตแต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอันนี้เขาเรียกว่าเหมือนกับงูลอกคราบนั่นแหละค่ะจากที่มันเป็นประเด็นปัญหาเหมือนมันเอ็กไปหมดอายุอะไรก็ตามเรื่องอะไรก็ตามที่มัน ย่ำแย่ ที่เจอปัญหาอุปสรรคกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงท่านหมายเลข26เนาะ ท่านจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ๆค่ะนะ ทำอะไรก็สำเร็จ เพราะว่าจังหวะเปลี่ยนไปในทางที่ดีอ่ะมันก็จะมีแต่ เรื่องราวดีๆพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเอง โอ้โหดูดีท่านเป็นผู้กล้าหาญน่ะ นะคะมีความรู้ความสามารถทำอะไรก็เป็นที่ยอมรับนะและอยู่ในตำแหน่งการหาเงินหารายได้อะ ผู้กล้าหาญผู้กำชัยชนะนะคะหมายเลข49สวยงามมากโอ้โหดูดิรางวัลชีวิต โล่ทองคำถ้วยทองคำนะคะท่านได้อย่างแน่นอนตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนาด้วย หมายเลข53คู่สมพลนะจะมีความสำเร็จบังเกิดขึ้น ติดต่อเจรจาค้าขาย ทำสัญญาอะไรก็สำเร็จได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาได้ออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามาได้นะคะ ในตำแหน่งที่อยู่อาศัยบ้านท่านอาจจะมีแต่คนที่ขยันทำมาหากินนะ สร้างครอบครัวแบบมั่นคงเพราะในครอบครัวของท่านมีแต่คนเก่งคนดีนะเป็นคนขยันเนาะ ในตำแหน่งโทษทีค่ะในตำแหน่งลูกน้องบริวารเนี่ยท่านอาจจะทบทวนหลายๆอย่างในเรื่องการบริหารจัดการเรื่องลูกน้อง อาจจะมีบางคนแหละที่ไม่ได้ดังใจที่ทำให้ท่าน ปวดหัวอยู่ตอนนี้อาจจะ ให้ อยู่ต่อหรือจะให้ออกไปเป็นความคิดแบบนั้นอยู่ก็ได้นะก็ดูให้ดีก็แล้วกันถ้าเขาไม่ตอบโจทย์ก็ควรที่จะต้องหาอะไรที่มันทำให้ชีวิตเรามีความสุขเนี่ย ศึกษาหาความสุขค่ะศัตรูเปลี่ยนมาเป็นมิตรนะคะแต่ถ้าเรื่องลูกน้องคิดว่าท่าน จะจัดการได้ค่ะ ในตำแหน่งคู่ครองคนรักนะคะ ตำแหน่งคู่ได้ไพ่ภาพว่า พื้นที่แห่งปัญญารูปพระพิฆเนศนะคะท่านก็จะได้แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะและอันนี้เขาเรียกว่าเล็งลัคนาและตำแหน่งคู่เสริมดวงค่ะทำอะไรก็ราบรื่นเพราะคู่เสริมดวงนั่นเอง ในตำแหน่งสุขภาพนะคะ การนั่งการอยู่กับที่นานเกินไปไม่เปลี่ยน อิริยาบถจะทำให้ปวดเมื่อย กล้ามเนื้อเข่าขาและตรงช่วงบั้นเอวนะคะดูนิดนึงยังไม่ใช่โรคร้ายแรงนะคะ ในตำแหน่งสุภะการเดินทางผู้ใหญ่อุปถัมภ์ อาจารย์มองว่าด้วยความสามารถของท่านที่ทำอะไรละเอียดรอบคอบไม่ผีผาม ข้อดีเป็นค่อยไปแต่มั่นคงไพ่วันนี้ ผู้ใหญ่จะเห็นถึงความมุ่งมั่นความมุมานะพยาบาทเขาก็ยัง แบบผลักดันท่านอยู่นะคะ ในตำแหน่งการงานได้หมายเลข36พระพิฆเนศอารมณ์ดีทำงานแบบมีความสุขเพราะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้แสดงออกเต็มที่นั่นแหละค่ะคือการงานที่มีความสุขแล้ว ลาภะโชคลาภ34โอ้โหพญานาคขึ้นเต็มเลยค่ะขอพรหนึ่งหน้าพญานาคแล้วก็พระพิฆเนศนะจะได้โชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาโอ้โห ดูดิกอดทรัพย์สมบัติไว้เลยค่ะเก็บรักษาไว้ ขุมทรัพย์อยู่ในอ้อมกอดท่านเลยค่ะ ชาวกรกฎจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆนะคะหมายเลขโชคลาภท่านก็จะมี34 67 39นะคะแล้วก็4953นะคะ ต่อด้วยดวงความรักกันค่ะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่นะคะ พลังงานไพ่9ไม้6ไม้ ด้วยรักและผูกพันการคิดถึงใครบางคน คนที่อยู่ทางไกลอาจจะเป็นรักต่างวัยเขาอายุน้อยกว่าก็ได้ไพ่เด็กขึ้นหลายใบเนี่ย อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าที่ท่านรออยู่นะคะท่านไม่คิดจะเปลี่ยนใจไปจากเขาอ่ะยังรอเขา รักและปรารถนาในตัวเขา นะคะและดูอย่างไพ่ก็ไม่น่าจะเลิกกันหรอกค่ะแค่มีปัญหา มันนิ่งๆอยู่อาจจะเป็นการแก้ปัญหาของเขาบางอย่างดูเขาเลยค่ะ ทำไมถึงนิ่งไป เขารู้ไหมเนี่ยว่าท่านรอเขาอยู่นะ พลังงานไพ่สี่เหรียญ เขาก็ยังมั่นคงอยู่กับท่านนะ อยากปกป้องอยากดูแล เร็วๆนี้จะเดินทางมา เพราะเนี่ยเขาก็ทุกข์ทรมานใจเพราะคิดถึงอ่ะ นะเนี่ยเขาอยากให้ความรักอยากมอบความรัก รักและหลงไหลในตัวท่านมากๆอ่ะรักและคิดถึงมากเลยตอนเนี้ยอยากเจอตัวเร็วๆด้วยซ้ำนะคะและยังไงต่อ พลังงานบอกอะไรอีกนะคะเรื่องราวของท่านกับเขาคนนี้ พลังงานไพ่บอกว่าเขาจะขยันทำมาหากิน หาเงินหารายได้เพื่อที่จะมา support เขาไม่อยากให้ท่านต้องผิดหวังในตัวเขาเขาจะ พิสูจน์ตัวเขาเองว่าเขาสามารถดูแลท่านได้ดูแล ครอบครัวได้อะไรประมาณนี้เขาจะสร้างฐานะให้มั่นคงร่ำรวยนะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำเพื่อคุณนะ เมื่อเขามั่นคงแล้ว แน่นอนเขาต้องเปิดตัวคุณค่ะขอไพ่สรุปค่ะ ไพ่สรุปเป็น5เหรียญ การรอคอยคนนั้น จะกลับมา รักและผูกพันเติมเต็มความสุข ยกย่องให้เกียรติ The Empress โอ้โหเป็น Family ครอบครัวจริงๆค่ะสมหวังในรักนะคะ การรอคอยเขากลับมาแน่นอนเปิดตัวท่านให้เกียรติเนี่ยเพราะเป็น Family ขึ้นมา Empress 10ถ้วย เติมความสุขให้กับท่านท่านจะได้รับความสุขอยู่ในอ้อมกอดที่อบอุ่นจากเขาได้นะคะ ขอดูพลังงานไพ่ Romance Angel ค่ะ พลังงาน Romance Angel บอกว่ายังไง เขาบอกว่าคุณกับเขาอะเคมีตรงกัน เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปหรอกยังไงก็จะครองรักกับท่านนี่แหละนะคะขอพลังงานไพ่ Key of the Love นะคะ พลังงานไพ่ข้อความจากไพ่นะ ถึงแม้จะห่างไกลนะคะก็ยังรักยังคิดถึงรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เนี่ยถ้ามีปัญหาก็อยากคืนดีขอโทษโปรดคืนดียังไงก็มาง้อคุณนะคะต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดค่ะ พลังงานไพ่9เหรียญ8เหรียญ สุขกับการงานจริงๆสุขกับเงินสุขกับรายได้ อยู่ได้ด้วยตัวเองคนโสด เพราะอดีตมันทำให้เจ็บ ก็เลยมองว่าความรักเหมือนความฝัน แต่การทำงานการได้เงินผลประโยชน์ คือความสุขที่แท้จริง6ดาบ ถ้าเกิดเข้ามาแล้วไม่ใช่ ท่านก็ไม่อยากเสียเวลาในการไปเจรจา ในการไปพูดคุย ท่านเป็นตัวของตัวเองมากๆบริหารจัดการชีวิตได้อย่างดีมีความสุข รายได้เงินผลประโยชน์ท่านก็หาด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองมัน น่าภาคภูมิใจมาก ขอให้สรุปอีกครั้งค่ะ ว่าตกลงอ่ะ มีเจอใครแล้วสนใจแล้วเลือกเป็นคนรักไหม3ดาบ Wheel of Fortune คนในอดีตชาติ คนที่เคยรักแล้วเลิกกันไป ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติที่แล้วก็ตามก็ยังเป็นพรหมลิขิตค่ะ ที่ทำให้ท่านกับเขามาเจอกัน จะเกิดความรักและเกิดการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของความรักนะคะขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ